เอาดิเอาดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วย ลงมาช่วยดิ
หนึ่งไม่เป็นเหล็กมันไม่มีไรเหล็ก
มึงมาต่อยกูตัวตัวมาไอ้เหี้ยโง่ถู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 มึงสวนดิมึงสวนกูดิ มึงสวนกูดิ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  มึงสวนกูดิ มึงมามึงเอากูตัวตัวมาเหี้ย นี่นี่นี่
เออ
เชี่ยไม่อยู่
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวกูตบ
โอ้ยตัวใหญ่เนี่ย โอ้ยตัวใหญ่ก็ไม่อยู่
ตัวเดียวกับมึงอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นหมีหรือหมาหนีเป็นหมาเลย ไอ้ไอ้ลายลายสูตรลายข้างๆนี้คุ้นๆเนาะ
ทำไมทำทำไมก็คุยโบเจ๋า
มึงหุบปากดิเหี้ย หุบปากดิสัตว์
ไอ้ลายข้างๆตรงสูตรนี้คุ้นๆเนาะ
เขาพูดอะไรใหญ่อ่ะ
มึงอะพูดเหี้ยอะไรโง่ถูถูถู โอ้ยโอ้ยโทษครับพี่
ได้ไงอ่ะอุ้ยเฮียเกือบ
มันไปไหนแล้ววะไอ้แนงเนี่ย กลัวจังเลยครับกลัวจังเลยครับ
อุ้ยตัวใหญ่อ่ะ อุ้ย
สวัสดีกัน ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้ว
ลงไหมครับ ลงไหมครับ
เห็นมั้ย
พี่โอ้โหแล้วแล้วแล้วอาวุธผมอยู่นู่นนะดิ
สัตว์ เหมือนกัน เอาดิเอาดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วย ลงมาช่วยดิ
หนึ่งไม่เป็นเหล็กมันไม่มีไรเหล็ก
มึงมาต่อยกูตัวตัวมาไอ้เหี้ยโง่ถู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 มึงสวนดิมึงสวนกูดิ มึงสวนกูดิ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  มึงสวนกูดิ มึงมามึงเอากูตัวตัวมาเฮีย เอาเฮียแล้วเอาแล้วแล้วมาตัวค้างอ่ะ
ตำรวจ
ว้าย ว้าย
น้องเอาสักดามา
อุ้ยโง่ไอ้ควาย
พี่พี่เอาเอาไอ้ตัวที่อุ้มมีตักดาดิ
มึงต่อยกูปะล่ะเอา
มีอะไรอ่ะ
ตีไปตีไปตีไป ตีไปตีไป
เหล็ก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 
คุณตำรวจครับ
อุ้มอ่ะคุณตำรวจเฮ้ย
คุณตำรวจครับเขาอุ้มครับ เอ้ยคุณตำรวจครับเขา เขาทำครับเอ้ยคุณตำรวจเขาต่อยครับ คุณตำรวจครับเขาต่อยเขาเขาอุ้มครับ ว้ายลองโดนยึดอาวุธนะครับ
เอาดิเอาดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ลองรถดิลองรถดิ
ลงมาช่วยดิ
เอ้า
หนึ่งไม่เป็นเหล็กมันไม่มีลายเหล็ก
ไม่มีอะไร
มึงมาต่อยกูตัวตัวมาเฮี้ยโง่ทุทุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมหนูเป็นอย่างเงี้ย
ส่วนกูดิมึงส่วนกูดิมึงส่วนกูดิมึงส่วนกูดิ
โอ้โหมุมกล้อง
มึงมามึงเอากูตัวตัวมาเฮี้ย
โอ้ยต่อยต่อยเพื่อนอีก โอ้โหโดนฟาด หนูเก็บอาวุธไปแล้ว ศักดาโดนอุ้ม
น้องเอาศักดามา
อุ้ยโง่ไอ้ควาย
พี่พี่เอาเอาไอ้ตัวที่อุ้มมีศักดาดิ
มึงต่อยกูปะล่ะเอา
มีอะไรอ่ะ ตีไปดิ ตีไปดิ เหล็ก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 
ตาย
ออกจากพื้นที่ด้วยครับ
คุณตำรวจมันอุ้มอ่ะคุณตำรวจเฮ้ย
มันอุ้มมันอุ้มอ่ะคนอุ้มดิ
ว่าอย่างเงี้ย
เก็บอาวุธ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 
เอ้ยคุณตำรวจครับเขา เขาทำครับเอ้ยคุณตำรวจเขาต่อยครับ
ออกออกออก
คุณตำรวจครับเขาต่อยเขาเขาอุ้มครับ
ซีเลขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้เนาะ
ซีเลขึ้นได้ปะ
พื้นที่ด้วยครับ
จ้าออกแล้วจ้าจ้า